คดีฆาตกรรมแห่งทุ่งแซดเดิลเวิร์ธเป็นคดีที่สะเทือนขวัญที่สุดในอังกฤษที่เกิดขึ้นในศตวรรษที่ หกสิบ เป็นการร่วมมือกันระหว่างชายหญิงคู่หนึ่ง ซึ่งเมื่อเอ่ยชื่อของพวกเขาไม่มีใครในอังกฤษที่จะไม่รู้จักคู่รักวิปริตคู่นี้ ตำนานฆาตกรคู่รักวิปริต วันที่ เจ็ด ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า สารวัตรสืบสวนกิลได้โทรศัพท์ไปหาผู้การทาวบอตที่กำลังจะลาพักร้อนให้มาที่ห้องสอบสวนของสถานีตำรวจ เมื่อผู้การทาวบอตไปถึงก็พบกับเดวิดสมิธชายอายุ สิบเจ็ด ปี และมัวรีนภรรยาของเขา ทั้งคู่มาแจ้งความเกี่ยวกับการฆาตกรรมที่เดวิดเป็นผู้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเขาเล่าว่าเมื่อคืนไมร่าฮิลเล่พี่สาวของมัวรีนมาที่บ้านเพื่อมาหาน้องสาวและแม่ของเธอ แต่ขากลับมันดึกมากมัวรีนก็เลยให้เขาไปส่งไมร่าที่บ้าน ไมร่าพักอยู่กับเพื่อนชายที่ชื่อเอียนแบรดี้ เธอเรียกให้เดวิดเข้าไปในบ้านเพื่อเอาไวน์กลับไปด้วย และปล่อยให้เดวิดยืนรออยู่ในครัว สักครู่เดวิดก็ได้ยินเสียงกรีดร้อง เขารีบวิ่งไปดูเอียนเพื่อนชายของไมร่ายืนคร่อมเด็กผู้ชายและถือขวานอยู่ในมือ เด็กส่งเสียงร้องขอชีวิต เขาเอาขวานจามเข้าไปที่หัวเด็กอย่างแรง เดวิดตกใจจนทำอะไรไม่ถูก เอียนเอาผ้ามาคลุมร่างเด็ก แล้วเอาลวดมัดรอบคอ ในระหว่างนั้นเขาก็ด่าว่าเด็กไปด้วย ในหัวของเดวิดคิดแค่เพียงว่าต้องทำตัวให้เนียนไปกับสถานการณ์น่าจะดีที่สุดจากนั้นไมร่าก็ชงชาให้เดวิดดื่มเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทั้งไมร่าและเอียนพูดคุยกันอย่างสนุกสนานถึงเหตุการณ์เมื่อครู่ ทั้งสองคนเล่าว่าเคยทำแบบนี้มาหลายครั้งแล้ว แถมยังมีตำรวจมาสอบปากคำหลังจากที่นำร่างเหยื่อไปฝังไว้ที่ทุ่งแซดเดิลเวิร์ธ เดวิดได้แต่นั่งขนลุก แต่ก็ต้องทำสนุกไปกับพวกเขา เอียนขอให้เดวิดช่วยทำความสะอาดและแบกศพขึ้นไปไว้ชั้นบนกว่าที่เดวิดจะได้กลับบ้านก็เกือบเช้า และทั้งสองยังบอกให้เดวิดมาช่วยฝังศพอีกด้วย เมื่อกลับถึงบ้าน เดวิดรีบเล่าเรื่องทั้งหมดให้มัวรีนภรรยาของเขาฟัง และพากันมาที่สถานีตำรวจ จากคำให้การของเดวิด ผู้การและสารวัตรแทบไม่เชื่อว่าทั้งสองคนจะปล่อยตัวเดวิด ทั้งที่เขาเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด แต่ไม่นานนักผู้การทาวบอตและสารวัตรกิลพร้อมกำลังตำรวจถึง ยี่สิบสี่ นายเข้าตรวจค้นบ้านของไมร่าและเอียนเมื่อตำรวจไปถึงไมร่าเธอยอมให้ตรวจค้นแต่โดยดี พบห้องชั้นบนที่ตรงกับคำให้การและมันล็อกอยู่ พอไขเข้าไปก็พบศพที่ถูกห่อด้วยผ้าและขวานที่ใช้ในการฆ่า เอียนแบรดี้และไมร่าฮิลเล่ถูกควบคุมตัวแต่ทั้งสองให้การซัดทอดว่าเดวิดสมิธก็สมรู้ร่วมคิดกับเรื่องนี้ด้วยโดยเอียนเล่าว่าเรื่องนี้เป็นเหตุสุดวิสัยเพราะเกิดจากการทะเลาะวิวาทกันระหว่างเดวิดกับเอ็ดเวิร์ดอีแวนเด็กผู้ชายที่ตอนนี้กลายเป็นศพไปแล้วและเดวิดกำลังจะเพลี่ยงพล้ำในตอนแรกเอียนแค่จะขู่ด้วยการจามขวานลงพื้นแต่มันดันไปโดนเข้าที่หัวและยังให้การต่ออีกว่าไมร่าไม่รู้เห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยมีเพียงเดวิดกับเขาเท่านั้นที่ช่วยกันยกศพขึ้นไปไว้ชั้นบนตำรวจแยกไมร่าไปสอบสวนที่สถานีตำรวจเธอให้การตรงกันกับเอียนและบอกว่าเธอกลัวมากตอนแรกตำรวจเชื่อคำให้การของไมร่าและปล่อยตัวเธอไปแต่สองสามวันต่อมาตำรวจก็พบหลักฐานที่ทำให้ไมร่าและเอียนดิ้นไม่หลุดเพราะในหลักฐานนั้นมีการวางแผนอย่างเป็นขั้นตอนและแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจนตำรวจไม่ได้ให้ความสนใจกับคดีของเอ็ดเวิร์ดอีแวนแต่กลับมุ่งประเด็นไปที่คำให้การของเดวิดว่าคู่รักวิปริตคู่นี้คุยกันถึงเรื่องที่นำเหยื่อไปฝังที่ทุ่งแซดเดิลเวิร์ดนั่นแปลว่าไมร่าและเอียนไม่ได้ทำการฆาตกรรมครั้งนี้เป็นครั้งแรกอาจเป็นการไขปริศนาการหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยของผู้คนในอังกฤษในที่สุดตำรวจก็พากันไปที่ทุ่งแซดเดิลเวิร์ดสำรวจและค้นหาที่ที่พวกเขาจะต้องขุดโดยได้เบาะแสจากภาพถ่ายที่ทั้งคู่ชอบถ่ายด้วยกันในตำแหน่งเดิมๆของทุ่งแซดเดิลเวิร์ดตำรวจพบศพแรกในวันที่ สิบ ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า เลสลี่ แอนดาวนีย์ อายุ สิบ ปี เธอหายตัวไปในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ หลังจากนั้นอีกอาทิตย์กว่าๆ ก็พบศพที่สอง จอห์น คิวไบรท์ อายุ สิบสอง ปี ที่หายตัวไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม เป็นครั้งแรกของอังกฤษที่มีฆาตกรชายหญิงที่ร่วมกันลงมือ และทั้งสองถูกตั้งข้อหาร่วมกันฆาตกรรมทันที ไมร่า ฮิลเล่เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ย่านอุตสาหกรรมแมนเชสเตอร์ ไมร่าเป็นลูกสาวคนโต และมีน้องสาวชื่อมัวรีน บ๊อบฮิลเล่ พ่อของเธอ ถูกเกณฑ์ไปทำงานในหน่วยทหารพลร่ม เป็นเวลา สาม ปีหลังจากที่เธอเกิด เวลาที่แม่ออกไปทำงาน จึงมักจะพาไมร่าไปฝากไว้กับเอลเลน เมเบลรี่ ซึ่งเป็นยายของไมร่าให้ช่วยดูแลเมื่อพ่อของเธอกลับมาบ้าน เขาซื้อบ้านหลังใหม่ และหางานทำในเมือง แต่รายได้ก็ยังไม่พอเลี้ยงครอบครัว เพราะทั้งคู่มีลูกคนที่สอง ทั้งสามีและภรรยาทำงานอย่างหนักจนไม่มีเวลาดูแลลูก พวกเขาเลือกที่จะส่งไมร่าไปให้ยายช่วยดูแล ไมร่ามีความสุขมากเมื่ออยู่กับยาย แต่ข้อเสียคือเธอมีทัศนคติที่ไม่ดีต่อพ่อของเธอเมื่ออายุห้าขวบ ไมร่าเริ่มเข้าโรงเรียน คุณครูมักจะบอกว่าเธอเป็นเด็กที่ฉลาดและเป็นผู้ใหญ่เกินตัว แต่ยายไม่ชอบให้ไมร่าเข้าร่วมกิจกรรมใดๆของโรงเรียน และเมื่อโตเป็นวัยรุ่น เธอมีพรสวรรค์ในเรื่องการแต่งกลอนและชอบเล่นกีฬา ในระหว่างเรียนไมร่าทำงานพิเศษด้วยการเป็นพี่เลี้ยงเด็ก พ่อแม่เด็กก็สบายใจที่จะให้เธอดูแลลูกๆของพวกเขาแต่หลังจากนั้นก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้สภาพจิตใจของไมร่าเปลี่ยนไป ช่วงนั้นเธอมีเพื่อนสนิทชื่อไมเคิล ฮิกกินส์ อายุ สิบสาม ปี เป็นเด็กที่ขี้อายและอ่อนแอ เธอดูแลเขาเหมือนกับว่าเขาเป็นน้องชายจริงๆของเธอ ไมเคิลเสียชีวิตจากการจมน้ำ ไมร่าได้แต่โทษว่าเป็นความผิดของเธอที่เธอไม่ยอมไปด้วย เธอเสียใจมากและไม่ยอมทำอะไร นอกจากใส่ชุดดำไปโบสถ์ในตอนกลางคืน ที่แย่ที่สุดการเรียนของไมร่าดิ่งลงเหว เป็นสาเหตุให้เธอต้องออกจากโรงเรียน เธอไปทำงานเป็นเสมียนในบริษัทไฟฟ้า และเริ่มกลับมาใช้ชีวิตเหมือนกับวัยรุ่นทั่วไป เที่ยวกลางคืน สูบบุหรี่ แต่งตัวเก่ง และแต่งหน้าแบบผู้ใหญ่ ไมร่ามีความรักครั้งแรกกับรอนนี่ซินแคลร์ตอนอายุ สิบเจ็ด ปี เขาเป็นพนักงานร้านกาแฟและมีชีวิตที่เรียบง่ายเกินไป แต่เธอต้องการชีวิตที่ตื่นเต้น เป็นสาเหตุที่ทำให้เธอกับรอนนี่เลิกรากันอย่างรวดเร็ว ไมร่าพยายามที่จะค้นหาตัวเอง แต่ก็ไม่ได้ทำอย่างจริงจัง ที่เธอทำได้ในตอนนี้คือเดินหางานในลอนดอน ใช้เวลาอยู่นานถึงสองปี แต่เธอก็ยังคงว่างงาน และแล้วโชคชะตาก็นำพาความตื่นเต้นมาให้กับไมร่าในเดือนมกราคม ปี พันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นครั้งแรกที่เธอกับเอียนแบรดี้ได้พบกัน เอียนแบรดี้เกิดเมื่อวันที่ สอง มกราคม ปี พันเก้าร้อยสามสิบแปด อาศัยอยู่ในสลัมที่กลาสโกว์ มาร์กาเร็ต สจวต แม่ของเอียนเป็นพนักงานทำความสะอาดห้องน้ำในโรงแรมแห่งหนึ่ง เธอตั้งท้องโดยที่ไม่รู้ว่าใครเป็นพ่อของเด็ก คนรอบข้างจึงมักจะดูถูกเธออยู่เสมอในที่สุดก็มีสามีภรรยาคู่หนึ่ง แมรี่และจอห์น สโลน พวกเขาอาสาที่จะรับเอียนไปเลี้ยงดูด้วยความรักเด็ก ทั้งที่ทั้งสองมีลูกอยู่แล้วถึงสี่คน มาร์กาเร็ตเธอไปเยี่ยมเอียนทุกอาทิตย์ โดยที่เอียนไม่เคยรู้เลยว่าเธอเป็นแม่ เมื่อเอียนอายุสองขวบ มาร์กาเร็ตก็ไม่มาหาอีกเลย เพราะเธอแต่งงานใหม่ เอียนเป็นเด็กที่มีโลกส่วนตัวสูง เขาไม่เปิดรับความรักของแมรี่และจอห์นที่มีให้กับเขา ดื้อรั้นและเข้ากับพี่น้องอีกสี่คนไม่ได้เลยแต่เอียนเป็นเด็กที่ฉลาดมาก เขาได้รับคำชมจากครูประถมอย่างไม่ขาดปาก เขาได้ไปปิกนิกกับครอบครัวเป็นครั้งแรกตอนอายุเก้าขวบที่ทุ่งล็อกโลมอน ทุกคนต่างพากันนอนเล่นจนเผลอหลับไป เมื่อตื่นขึ้นมาเอียนก็หายไป ทุกคนแยกย้ายกันตามหาจนไปเจอว่าเขายืนอยู่ที่ปลายของยอดเขาที่สูงที่สุด เขายืนนิ่งอยู่อย่างนั้น แมรี่และจอห์นเป็นห่วงมากให้ลูกชายอีกคนปีนขึ้นไปตาม แต่เอียนบอกว่าอยากอยู่คนเดียวและไม่ต้องเป็นห่วงเขาทุกคนในครอบครัวได้แต่เฝ้ารอเอียนอยู่ข้างล่าง ในที่สุดเขาก็ลงมาและพากันขึ้นรถกลับบ้าน หลังจากวันนั้นเอียนดูมีชีวิตชีวา ร่าเริง คุยเก่ง อะไรบางอย่างในทุ่งนั้นที่สามารถเปลี่ยนเขาได้ เมื่ออายุ สิบเอ็ด ปี เอียนได้ทำการทดสอบเข้าโรงเรียนสำหรับเด็กอัจฉริยะ แต่เพราะเขาเป็นเด็กขี้เกียจทำให้ความฉลาดของเขาไม่มีประโยชน์อะไรเลยเอียนเริ่มสูบบุหรี่ไม่ไปโรงเรียน เขาถูกตำรวจจับอยู่บ่อยครั้ง และเอียนสนใจเรื่องนาซีเป็นพิเศษ ในสมองของเขามีความประทับใจเกี่ยวกับเรื่องประวัติศาสตร์ของสงครามโลกครั้งที่สอง ชอบศึกษาเรื่องความรุนแรง เอียนถูกจับถึงสามครั้ง จนเกือบถูกศาลเยาวชนตัดสินคุมประพฤติ เขารอดเพราะต้องย้ายไปอยู่กับมาร์กาเร็ตแม่ที่แท้จริงของเขากับสามีใหม่ แพทริก แบรดี้ ที่แมนเชสเตอร์เอียนรู้สึกสับสนเหมือนทุกคนเป็นคนแปลกหน้า เขาเปลี่ยนนามสกุลมาเป็นแบรดี้นามสกุลของพ่อเลี้ยง เอียนรับจ้างทำงานอยู่ในตลาดทำได้ไม่นานก็ลาออก แล้วไปสมัครงานที่ร้านเหล้า เจ้าของร้านจับได้ว่าเอียนเป็นคนดูต้นทางให้กับคนที่เข้ามาขโมยของในร้านทำให้เขาต้องเข้าไปอยู่ในสถานพินิจเด็กถึงสองปี แต่ในคุกนี่แหละที่ทำให้เอียนได้ความรู้ในการก่ออาชญากรรม เขาวางตัวเป็นหัวหน้าและชอบทำผิดกฎของคุก เอียนต้องย้ายคุก เพราะเขาและนักโทษคนอื่นๆรุมทำร้ายผู้คุม เอียนที่อายุ สิบเจ็ด ปี เขาเริ่มมีการวางตัวที่ดีขึ้น แต่ความคิดชั่วๆในหัวของเขามันยังคงอยู่ เขาศึกษาหาข้อมูลจากเพื่อนๆในคุก และวางแผนที่จะทำอะไรสักอย่างให้ได้เงินมาเยอะๆ แต่จะต้องมีอาชีพสุจริตไว้บังหน้าไปด้วย เอียนถูกปล่อยตัวในเดือนพฤศจิกายน ปี พันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด เขาตกงานอยู่นานจนต้องยอมเป็นกรรมกร และในปี พันเก้าร้อยห้าสิบเก้า เอียนได้งานเป็นพนักงานในบริษัทแห่งหนึ่ง เขาทำงานอยู่ในบริษัทนี้ได้ปีกว่าก็ได้พบกับพนักงานคนใหม่ของบริษัท การพบกันครั้งแรกระหว่างเอียนกับไมร่า มันเป็นความประทับใจที่ยากจะอธิบาย ในสายตาคนอื่น เอียนเป็นคนที่ชอบทำหน้าตาบึ้งตึง แต่สำหรับไมร่าแล้ว เอียนเป็นคนลึกลับ น่าค้นหา และฉลาด แตกต่างจากผู้ชายคนอื่น เธอได้แต่แอบชอบเอียนอยู่เงียบๆ เขียนระบายความในใจลงในไดอารี่ทุกคืน เมื่อถึงวันคริสต์มาส บริษัทได้จัดงานเลี้ยง เพิ่มโอกาสให้เอียนได้หันมาสนใจไมร่ามากขึ้น การนัดเดทครั้งแรกของทั้งคู่ เป็นเดทที่แปลกกว่าคู่อื่นๆ เขาพาเธอไปดูหนังเกี่ยวกับนาซี เปิดเพลงมาร์ชของฮิตเลอร์ และให้อ่านหนังสือที่เกี่ยวกับความรุนแรง ไมร่ารู้สึกมีความสุขกับสิ่งที่เอียนมอบให้อย่างน่าประหลาด มันเป็นสิ่งที่เธอค้นหามาตลอด เอียนเป็นคู่นอนคนแรกของไมร่า เธอหลงใหลเขามาก ทำทุกอย่างเพื่อให้เอียนพอใจ และเปลี่ยนการแต่งตัวมาแต่งแบบสาวเยอรมัน หยุดไปโบสถ์เพราะเอียนไม่เชื่อในพระเจ้า ตอนนี้พวกเขาทั้งคู่ละลายพฤติกรรมจนเป็นหนึ่งเดียวกันไปแล้ว ในสายตาของเพื่อนที่ทำงาน ไมร่ากลายเป็นคนขี้โมโห ไม่เข้าสังคม และเกลียดเด็กเป็นที่สุด ปี พันเก้าร้อยหกสิบสาม เอียนบอกไมร่าว่าจะปล้นธนาคาร และให้เธอเป็นคนขับรถ ไมร่ารีบไปเรียนหัดขับรถทันที แถมยังฝึกยิงปืนอีกด้วย แต่เอียนได้เฉลยว่าเขาแค่ลองใจเธอเฉยๆ เขาถูกใจกับการตอบสนองของไมร่าต่อความต้องการของเขา และคิดว่าเธอคนนี้แหละที่เกิดมาเพื่อเขา เอียนจึงชวนไมร่าให้ร่วมการฆาตกรรมครั้งแรกในวันที่ สิบสอง กรกฎาคม ปี พันเก้าร้อยหกสิบสาม กับเหยื่อที่ชื่อพอลลีน รีด อายุ สิบหก ปี ในวันที่ สิบสอง กรกฎาคม ปี พันเก้าร้อยหกสิบสาม พอลลีนนัดกับเพื่อนอีกสามคน เพื่อไปเต้นรำที่สโมสร แต่พ่อแม่ของทั้งสามเปลี่ยนใจอย่างกระทันหัน ไม่อนุญาตให้ไป เธอจึงต้องไปที่สโมสรคนเดียว เวลาเที่ยงคืนเธอก็ยังไม่กลับบ้าน พ่อแม่ของเธอจึงออกตามหาด้วยความเป็นห่วง เมื่อเห็นว่าไม่มีวี่แววของลูกสาว ทั้งสองจึงไปแจ้งความในตอนเช้า แต่ก็ไม่มีเพื่อนคนไหนหรือใครพบเห็นเธอเลย เรื่องของพอลลีนเงียบหายไป วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปี พันเก้า ร้อยหกสิบสาม จอห์น คิลไบรท์ เขาออกไปดูหนังกับเพื่อนคนหนึ่ง ห้าโมงเย็น ทั้งคู่จึงแยกย้ายกันกลับบ้าน แต่ในคืนนั้น จอห์นไม่ได้กลับบ้าน แม่ของเขาเป็นห่วงมาก จึงไปแจ้งความที่สถานีตำรวจ เป็นครั้งที่สองในการค้นหาคนหาย โดยใช้เจ้าหน้าที่จำนวนมาก แต่กลับไร้ร่องรอย วันที่ สิบหก มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ คีธ เบนเนต อายุ สิบสอง ปี เขาออกจากบ้านเพื่อไปค้างบ้านยายของเขา ซึ่งอยู่ห่างไปแค่หนึ่งไมล์ แม่ยืนมองคีธเดินไปตามถนนจนลับสายตา และนั่นเป็นครั้งสุดท้ายที่เธอได้เห็นลูกของเธอ แต่กว่าที่เธอจะรู้ว่าลูกชายหายไป ก็คือในตอนเช้าของอีกวัน แม่ของเธอมาหาที่บ้านเพราะคิดว่าหลานไม่สบาย เธอและสามีตกใจมากที่ลูกชายหายไป จึงรีบไปแจ้งความ แต่ก็ไร้ร่องรอย ในตอนบ่ายของวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ เลสลี่ แอนดาวนีย์ อายุ สิบ ขวบ เธอไปเดินเที่ยวงานประจำปีที่อยู่แถวๆบ้านกับพี่ชายและเพื่อนๆ ทุกคนเล่นเกมในงานจนเงินหมด จึงแยกย้ายกันกลับบ้าน เหลือแต่เลสลี่ที่ยังไม่ยอมกลับ ในตอนเย็น เลสลี่ก็ยังไม่กลับบ้าน พ่อและแม่เริ่มออกตามหา แจ้งความ และแปะรูปของเลสลี่พร้อมเบอร์โทรไปทั่วเมือง แต่ไม่มีใครพบเบาะแสหรือได้ข่าวคราวของเธอเลย จนกระทั่ง สิบ เดือนหลังจากนั้น เมื่อตำรวจไปที่ทุ่งแซดเดิลเวิร์ธและพบศพแรกในวันที่ สิบ ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า เป็นศพของเลสลี่แอน ดาวนีย์ที่อยู่ในร่างเปลือย เสื้อผ้าของเธอกองอยู่ที่เท้า วันที่ สิบห้า ตุลาคม ตำรวจค้นบ้านของไมร่าและเอียนอีกครั้ง และคราวนี้พบหลักฐานอื่นๆอีกมากมาย เริ่มจากหลักฐานที่ใช้ฝากของในตู้ล็อกเกอร์ของสถานีรถไฟแมนเชสเตอร์ ในล็อกเกอร์มีกระเป๋าที่มีแต่รูปอนาจารของเลสลี่ เธอถูกมัดมือมัดเท้า และถูกจัดท่าทางให้อยู่ในรูปแบบต่างๆ ในห้องนอนของไมร่าตำรวจยังพบเทปบันทึกเสียง เป็นเสียงเด็กผู้หญิงที่กำลังกรีดร้อง กับเสียงชายหญิงที่กำลังข่มขู่ แม่ของเลสลี่ได้ฟังเทปบันทึกเสียง เธอยืนยันกับตำรวจว่านี่เป็นเสียงของลูกสาวเธอ แม้หลักฐานจะมัดตัว แต่คู่รักวิปริตก็ยังปฏิเสธ และโยนความผิดไปให้เดวิดสมิธ โดยบอกว่าเขาเป็นคนพาเด็กมาให้ทั้งคู่ถ่ายรูปเฉยๆ และเขานั่นแหละที่เป็นคนพาเด็กกลับบ้านตำรวจเจอชื่อของจอห์น คิลไบรท์ที่เขียนไว้ในสมุดของเอียน แบรดี้ และยังเขียนไว้บนภาพถ่ายของไมร่า ซึ่งเป็นภาพที่ไมร่ากำลังนั่งอยู่ในทุ่งแซดเดิลเวิร์ธ ทางตำรวจได้ขุดพบศพและดำเนินคดีได้เฉพาะเอ็ดเวิร์ด อีแวน เลสลี่ แอน ดาวนีย์ และจอห์น คิลไบรท์ ส่วนเด็กอีกสองคนทางตำรวจยังไม่พบเบาะแส วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน เอียน แบรดี้ และไมร่า ฮินเล่ ได้ถูกนำตัวขึ้นศาลเพื่อพิจารณาคดี ทั้งคู่ปฏิเสธและโยนทุกข้อกล่าวหาให้เดวิดสมิธ แต่เอียนและไมร่าก็ถูกตัดสินให้รับโทษสูงสุด คือจำคุกตลอดชีวิต หลังจากที่ทั้งสองใช้ชีวิตอยู่ในคุก พวกเขาได้เขียนจดหมายติดต่อกันอยู่ตลอด และไมร่าเธอยังยืนยันว่าเธอไม่ผิด คนที่สมควรได้รับโทษคือเอียนและเดวิดต่างหาก เธอจึงเริ่มอุทธรณ์ แต่ศาลไม่รับคำร้องจากเธอ ไมร่าหยุดติดต่อกับเอียนในปี หนึ่งพันเก้า ก้าร้อยเจ็ดสิบ เพราะเธอคิดว่าคงจะไม่ได้เจอกับเอียนอีกแล้ว หลังจากอยู่ในคุกได้สิบปี ไมร่ายังคงไม่ละความพยายามที่จะทำให้ตัวเองพ้นผิด เธอใช้เวลาที่อยู่ในคุกเขียนหนังสือเพื่ออธิบายเรื่องราวต่างๆ ว่าถูกแบรดี้และเดวิดยัดเยียดความผิดให้ แต่การเขียนหนังสือก็ไม่ได้ทำให้ภาพพจน์ของเธอดีขึ้นเลย ซึ่งต่างจากเอียนแบรดี้ เขาเปิดเผยตัวเองเป็นครั้งแรกต่อหน้าสาธารณชนในปี พันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ว่าเขาสำนึกผิดและยอมรับการลงโทษของศาล สุขภาพของเอียนเริ่มอ่อนแอ เขาทรมานกับการเห็นภาพหลอน แต่ไมร่าเธอยังคงยื่นขอทัณฑ์บน และก็ได้รับการปฏิเสธมาโดยตลอด เพราะเหตุผลของเธอนั้นฟังไม่ขึ้น ปี พันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ไมร่าตัดสินใจสารภาพเรื่องราวทั้งหมดที่เกี่ยวกับการฆาตกรรม แต่เธอก็จำไม่ได้ว่าศพของเด็กอีกสองคน คือคีธ เบนเนต และพอลลีน รีด ฝังอยู่ตรงไหนของทุ่งกันแน่ ในที่สุดตำรวจก็ขุดพบศพของพอลลีนในวันที่หนึ่งกรกฎาคม ปี พันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด แต่ไมร่าก็ดันกลับคำสารภาพในคดีของพอลลีน รีด ว่าเธอมีหน้าที่แค่ล่อลวงพอลลีนไปที่ทุ่งแซดเดิลเวิร์ธ จากนั้นเอียนก็จัดการข่มขืนและปาดคอพอลลีน แต่เอียนให้การตรงกันข้ามกับไมร่า เขาบอกว่าไมร่าก็ร่วมกิจกรรมบันเทิงกับเขาด้วย ส่วนคีธ เบนเนตยังไม่มีใครพบศพของเขา แต่จากคำสารภาพของไมร่า เธอล่อลวงคีธให้ช่วยขนของไปที่รถ และพาขับไปที่ทุ่งแซดเดิลเวิร์ธ ข่มขืนแล้วฆ่ารัดคอ ตลอดระยะเวลาที่ไมร่าอยู่ในคุก เธอยังคงขอทัณฑ์บนครั้งแล้วครั้งเล่า รัฐมนตรีคนปัจจุบันได้บอกว่าตราบใดที่เขายังดำรงตำแหน่ง เขาจะไม่มีวันปล่อยผู้หญิงคนนี้ไปเด็ดขาด แต่ก็มีครั้งหนึ่งที่เธอมีโอกาสได้ออกจากเรือนจำเพื่อไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล เธอสูบบุหรี่อย่างหนักและหมดสติไปเพราะความดันโลหิตสูง ในปี พันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ศาลชั้นสูงยอมรับการอุทธรณ์ของเธอ ศาลให้เหตุผลว่าไมร่าได้ชดใช้ความผิดมามากพอแล้ว แต่เธอดันเสียชีวิตไปซะก่อนในวัย หกสิบ ปี เนื่องจากติดเชื้อที่ทางเดินหายใจ ไมร่า ฮินเล่ คดีของเธอเป็นตัวอย่างให้กับนักจิตวิทยาว่าเด็กผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งก็สามารถที่จะกลายเป็นฆาตกรได้ โดยไม่มีความรู้สึกผิดชอบชั่วดีต่อสิ่งที่เธอทำ จากเด็กสาวที่สดใส เรียนเก่ง ชอบเล่นกีฬา และรักเด็ก แต่เพราะอะไรเธอถึงมีเส้นทางชีวิตที่สุดขั้วเช่นนี้ อย่าลืมกด subscribe เพื่อรับชมเรื่องเล่าจากความมืด และถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ให้พี่นานาด้วยนะคะ